สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยกลับมาแล้วเด้อค่ะมื้อนี้กระถินน้อยจะพามาเฮ็ดเมนูตำหมูยอกุ้งสดจ้าขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะจัดการกับกุ้งสดของเฮาก่อนเด้อค่ะเด็ดหัวทิ้มเลยแกะเปลือกออกแล้วหลังจากนั้นเฮาก็แกะเส้นดำๆตรงหลังมันออกเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นวิธีการแกะกุ้งของกระถินน้อยกระถินน้อยก็เฮ็ดลงคลิปไปหลายรอบแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ค่ะดึงออกเลยค่ะบางโตมันก็บ่ค่อยมีเด้อค่ะพี่น้องเราก็ดึงๆไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นว่ากินแล้วมันจะเมาหรือเปล่าบ่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าบางเทื่อกะทิน้อยก็บ่ได้ดึงออกก็กินไปก็โอเคอยู่ค่ะปกติดีหลังจากเราแกะเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเราก็มาน็อกน้ำแข็งเนาะค่ะแล้วก็เอาโซดาเย็นๆนี่ค่ะหาดลงไปเลยอันนี้โซดาบ่ได้ช่วยในการของฆ่าพยาธิหรือว่าอิหยังเนาะค่ะแต่ว่ามันสิช่วยให้กุ้งของเรานี่มีความกรอบแล้วก็บ่คาวอันถ้าจะให้ดีก็กินสุกก็ได้จ้ะขั้นตอนต่อไปกระถินน้อยก็จะมาเตรียมหมูยอเนาะอันนี้หมูยอกระถินน้อยซื้อมาจากตลาดหมดอ่ากระถินน้อยก็จะเอาไปลวกผ่านน้ำร้อนนิดนึงเพราะว่ามันสุกมาอยู่แล้วเนาะค่ะแต่ว่าเราก็ลวกเพื่อความสบายใจอ่าถ้าจะให้ดีใส่หมูยอที่เป็นห่อใบตองนะคะก็จะแซ่บหอมไปอีกแบบนึงเนาะแต่อันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการตำกระเทียมกลีบเดียวคือเก่าค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยอันนี้ก็เป็นบักพริกสดค่ะอันนี้เป็นบักพริกแห้งตำใส่กันเลยค่ะพี่น้องช่วงนี้กระถินน้อยก็จะแบบว่าเสพติดการใส่บักพริกผสมกันเนาะเพราะว่ามันจะหอมแล้วก็ได้สีสันค่ะทีนี้เราก็ใส่บักเขือเทศลงไปเลยค่ะบักเขือเทศนี่ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้ามันจะเพิ่มความนัวความส้มให้กับตำบักหุ่งของเราเนาะนี่ปาดใส่ลงไปเลยแต่ว่าคันได้บักเขือเคี่ยอันที่เป็นบักเขือเคี่ยหน่วยน้อยๆอะค่ะจะแซ่บสุดเลยหลังจากนั้นเราก็ใส่บักนาวลงไปค่ะความส้มนี่ตามใจชอบของคนกินเลยเด้อจ้าเด้อไผมักส้มหลายใส่หลายไผมักส้มน้อยใส่น้อยเนาะอันนี้ก็เป็นบักนาวสดๆเก็บมาจากต้นบีบหวดลงไปเลยค่ะ อันนี้ขาดบ่ได้ค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายผงนัวค่ะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่เด้อค่ะเด้อ น้ำปลานิดนึง ที่นี่ก็เป็น อ่า น้ำกระเทียมดองจ้า ใส่เพิ่มรสชาติแล้วก็ใส่ให้น้ำตำบักหุ่งมันหลายขึ้นเนาะ แต่ว่ากระถินน้อยจะบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อค่ะเด้อ นี่ก็น้ำปลาแดกนัวๆตวงๆของเราใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ยั่วส่วนผสมเครื่องปรุงของเราให้เข้ากันก่อนเนาะ การที่จะตำบักหุ่งแซ่บนี่ต้องยั่วพวกส่วนผสมต่างๆให้ได้ แบบว่าเขาเอิ้นหยังให้น้ำยำน้ำตำมันได้รสชาติที่เราประทับใจก่อนเด้อค่ะ จั่งใส่พวกเส้นพวกอิหยังเนาะ เพราะว่ารสชาติมันจะแซ่บ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนหน้านั้นกระถินน้อยก็ซิมเบิ่งแล้ว น้ำตำก็โอเค ใส่เส้นบักหุ่งลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็บักหุ่งเก็บมาจากหลังบ้าน สดๆใหม่ๆ ก็ยั่วเส้นบักหุ่งก่อนค่ะ น้ำลายไหลแล้วค่ะพี่น้อง มันจะมีกลิ่นหอมของบักนาวที่แบบว่าหอมเปลือกบักนาวว่าเขาเอิ้น หอมเข้ากันเลยค่ะ มาที่นี่เราก็เอา อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มเนาะค่ะ กระถินน้อยก็จะมาใส่เพิ่ม แล้วก็ใส่หมูยอ ใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะเด้อ พี่น้องได้หยังกินแลงน้อมื้อนี้ เอารูปมาโพสต์อวดกระถินน้อยแหน่เด้อ ผู้ใดได้หยังกินมื้อนี้จ้ะ คอมเมนต์เป็นรูปอาหารของแต่ละคนก็ได้ค่ะ <laughs> หรือจะกดหัวใจให้ก็ได้ หลังจากเราใส่ส่วนผสมลงไปแล้ว เราก็จะบ่ตำเด้อค่ะ เราใช้วิธีการคนการยั่วเอาเนาะ เพราะว่าถ้าตำเดี๋ยวย้านกุ้งมันแบบว่าเละแล้วมันจะบ่กรุบกรอบ เราก็ยั่วยั่วยั่ว ขะร่นขะร่นให้มันเข้ากัน โคเล่ให้มันเข้ากัน มีคนถามว่าโคเล่คือหยัง โคเล่ก็คือคนให้เข้ากันเด้อค่ะ อันนี้เป็นใบผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยหรือว่าภาษากลางว่าผักชีฝรั่งจ้า ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็ถึงขั้นตอนของการอ้างค่ะ <laughs> อ้างหน้า อ้างหน้าท่านผู้ชม นี่ค่ะพี่น้อง อยากจะบอกว่ามันแซ่บ มันหอม มันนัวมากๆเลยค่ะ <laughs> อ้างไปเรื่อยๆ ต้องมีคนหมั่นไส้กระถินน้อยแล้วมื้อนี้ <laughs> มีหยังดอกค่ะ มักอ้าง มักอ้างแนวกิน นี่ก็จัดจานสวยงาม แล้วก็เทตำของเราออกจากครกเลยค่ะ ครกก็ใส่ครกใหญ่เด้อค่ะ ต้องหามสองมือ นี่ใส่ลงไปเลย อาหารข้างเคียงของกระถินน้อยมื้อนี้ก็จะมีต้มหอย หมากมะระ แล้วก็หมูยอผัก มีหน่อไม้นำค่ะ หน่อไม้ไร่ หามาสดๆจากเทือกเขาหิมาลัยเช่นเดิมค่ะ มาเด้อค่ะ บัดนี้ผู้ใดสิกินกับกระถินน้อย สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน ส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนเด้อค่ะ บ๊ายบาย